สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์หมายถึงขั้นตอนการเจริญเติบโตของสัตว์ ตั้งแต่ตัวอ่อนไปตัวเต็มวัยจนออกลูกออกหลาน เพื่อดำรงชีวิตวนเวียนต่อไปเรื่อยๆ วัฏจักรชีวิตของสัตว์แบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว สอง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ ตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตัวอย่างแรกนะคะ เสือ เสือตัวเต็มวัยนั้นเมื่อมีการสืบพันธุ์จะออกลูกเป็นลูกเสือ ซึ่งลูกเสือมีรูปร่างลักษณะเหมือนพ่อและแม่ ตัวอย่างต่อไป โลมา โลมาตัวเต็มวัยนั้นเมื่อมีการสืบพันธุ์จะออกลูกเป็นลูกโลมา ซึ่งลูกโลมาก็มีลักษณะเหมือนพ่อและแม่ ต่อไปมาดูตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ ตัวอย่างแรกก็คือวัฏจักรชีวิตของไก่นะคะ จะเริ่มต้นที่ไข่นะคะ ไข่เจริญเติบโตไปเป็นลูกไก่ และลูกไก่ก็เจริญเติบโตไปเป็นไก่ตัวเต็มวัย ต่อไปตั๊กแตน ตั๊กแตนเริ่มต้นที่ไข่ ไข่เจริญเติบโตเป็นลูกตั๊กแตน และลูกตั๊กแตน ก็เจริญเติบโตไปเป็นตั๊กแตนตัวเต็มวัย ตัวอย่างต่อไปยุง วัฏจักรชีวิตของยุงนะคะ เริ่มต้นที่ไข่ ไข่เจริญเติบโตไปเป็นลูกน้ำ ลูกน้ำเจริญเติบโตไปเป็นตัวโม่ง และตัวโม่งก็เจริญเติบโตไปเป็นยุงตัวเต็มวัยค่ะ ตัวอย่างต่อไปกบนะคะ วัฏจักรชีวิตของกบนั้นเริ่มต้นที่ไข่ ไข่เจริญเติบโตไปเป็นลูกอ๊อด ลูกอ๊อดเจริญเติบโตไปเป็นลูกกบ และลูกกบก็เจริญเติบโตไปเป็นกบตัวเต็มวัยค่ะ มาดูตัวอย่างสุดท้าย ผีเสื้อ วัฏจักรของผีเสื้อนั้นเริ่มต้นที่ไข่ ไข่เจริญเติบโตไปเป็นตัวหนอน ตัวหนอนเจริญเติบโตไปเป็นดักแด้ และดักแด้ก็เจริญเติบโตไปเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ก็ จบลงไปแล้วนะคะ คุณครูจะสรุปให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ สัตว์แต่ละชนิดมีวัฏจักรชีวิตที่ไม่เหมือนกัน สัตว์บางชนิดไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ลักษณะขณะเจริญเติบโต แต่จะเปลี่ยนแค่ขนาดเท่านั้น เช่น เสือ ไก่ ตั๊กแตน สัตว์บางชนิดมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะขณะเจริญเติบโต เช่น กบ ยุง ผีเสื้อนะคะ อ่า วันนี้นะคะ การเรียนการสอน วิชาวิทยาศาสตร์เรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ